วันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนนี้ พี่เอ็มและน้องพลอยมาพร้อมกับเมนูน่าทานเช่นเคย
แล้ววันนี้นะคะของเอ็มนะคะเป็นเมนูชื่อว่าเมเดลีนค่ะ
ส่วนของพลอยนะคะ ชื่อว่าเมนูแซลมอนวอลวองค่ะ
Come on now, can you please turn the radio up? Turn it on, make it loud, 'cause it's oh. Hear the music and lose my self-control. Knock me over with your melody. Feel the music, forget what I am told. Forget what
และเรื่องราวตัวเลขที่น่าสนใจ โดยมีพี่แมนการิน นักแสดงหนุ่มชื่อดังจะมาไขปริศนาตัวเลขให้อย่างชัดเจน ในช่วง Iam Idol
ตอนนี้เนี่ยตัวที่เป็นเทรนด์ที่สุดเนี่ยจะเป็นเลข 4 เลข 5 เลข 6 ครับผมเลข 4 ก็น่าสนใจ เพราะเลข 4 เนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับการสื่อสาร การที่มีเลข 2 การที่มีเลข 9 ก็ถือว่าดี เลข 6 ก็เป็นตัวที่ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นศิลปะความเป็นครีเอทีฟ
และปิดท้ายด้วยหมายเลขมหัศจรรย์ความอร่อยพร้อมเสิร์ฟในช่วงของ Here Recommend
เบอร์นี้คือเบอร์แห่งความอร่อย ร้านพระราม9ไก่ย่างยินดีให้บริการ ความพิเศษของไก่ย่าง3สายพันธุ์เนื้อจะเหนียวหน่อย รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อยากรู้ว่าเลขไหนดี เลขไหนเด็ด ติดตามคำตอบได้ที่รายการ Food Diary by CP สัปดาห์นี้นะครับ